บ่อนี้เป็น อ่าหนูแผงเผือกตาแดงนะครับ อันนี้เอาลงผสมหนึ่งต่อสามแล้วไปแยกคลอดละ สองตัวนะครับ ก็เลยเหลือแต่ตัวผู้ไซโลนะครับ กับตัวเมียประมาณแปดขีดนะครับ นะครับก็ปล่อยเขาอยู่สองตัวนะครับ นะครับ ลักษณะของหนูแผงก็คือ ขนเขาจะตั้งนะครับ เนี่ยขนเขาจะตั้งตลอดนะครับ นะครับขนเขาจะตั้งตลอดนะครับ ของหนูแผงนะครับ แต่ถ้าถ้าเป็นหนูสีดำก็ หนูก็จะดำนะครับขนเขาขนเขาจะดำนะครับ นะครับ ส่วนหนูพุกก็ จะออกแดงๆดำๆนะครับขนจะเรียบนะครับผม นะครับ เมื่อก่อนนี่ลูกค้าสอบถามมาเยอะว่าหนูที่ฟาร์มเป็นหนูพุกหรือหนูแผง อ่าของผมมีทั้งทั้งสองอย่างนะครับ ผมผมสั่งมาตั้งหลายที่นะครับเนาะ นะครับ หลายสายพันธุ์นะครับ เอามาพัฒนาสายพันธุ์ที่ฟาร์มนะครับ ไม่ว่าจะฟาร์มดัง ๆ นะครับ เช่นพุกยักษ์สกลนครนะครับหนึ่งทับใต้นะครับ สุพรรณนะครับ แล้วก็จะมี พิจิตร มีนครสวรรค์ มีกาฬสินธุ์มีขอนแก่นเยอะแยะครับ ผมสั่งมา ผมชอบสั่งหลาย ๆ ที่มานะครับ สั่งไกลสุดผมสั่งมาจาก อ่า เวียงจันทน์นะครับ ตัวผู้ไซโลกว่านะครับ มาสองตัวนะครับ พัฒนาสายพันธุ์นะครับนะครับ เขาบอกว่าเอาหนูไกลๆมามาไขว้กัน อ่า จะได้หนูโตๆผมก็สั่งมาหมดนะครับ <laughs> อันไหนแพงๆดังๆระดับประเทศผมก็สั่งมาหมดนะครับนะครับ สั่งหนูไม่ได้หนูก็มีนะครับ นะครับ เมื่อก่อนสั่งหนูไม่หนูก็มีนะครับ โดนโกงก็มีนะครับนะครับ ตอนนี้หนีเข้าป่าเข้าภูไปละขายหนูไม่ได้ละเจ้านั้น หายไปละนะครับ นะครับ วงการหนูมันแคบเนาะก็รู้จักกันหมดนะครับเนาะ นะครับ แล้วก็ผมเคยสั่งหนู รุ่นพร้อมผสมก็มีนะครับห้าเดือน สั่งมาว่าจะมาไขว้สายซะหน่อย พอสั่งมาปุ๊บ ส่งหนู หนัก สามขีดมาให้ผมนะครับ ตัวแดงแป๊ดเลยโอ้โห ผมก็เลยบอกว่า เอ๊ะมันไม่ใช่หนูหนูห้าเดือนนะถ้าถ้าคุณเลี้ยงหนู ห้าเดือนแล้วได้สามขีดนี่ผมบอกไปไปเลี้ยงอย่างอื่นไม่ต้องเลี้ยงหนูขายหรอกผมว่าอย่างนี้ แล้วก็เจ้านั้นก็ลบโพสต์ลบเอลบเฟซทิ้งเนี่ยลบเพื่อนทิ้งเลยนะครับ นะครับ ถ้าฟาร์มไหนส่งหนูคุณภาพดีอะไรผมเนี่ย ผมก็ ซื้อประจำนะครับ อุดหนุนประจำอยู่แล้วนะครับ นะครับ เนี่ยคนแพงเขาจะต้องตั้งนะครับ นะครับ อันนี้เอามาจากขอนแก่นนะครับ หนูแผงเผือก ตาแดงนะครับแถวเชียงรายไม่ค่อยมีนะ ไม่มีไม่เห็นนะครับ ส่วนมากจะมีทางอีสานเนาะแผงเผือกเนาะ นะครับ กับเมื่อก่อนได้ตัวสีทองมาจากพิจิตรมัน มันหนีออกจากบ่อมันโดนหมากัดตายนะครับ เสียดายมาก อันนั้นเป็น จากแผง แผงแผงดงแผงป่าอ้อยนะครับเมื่อก่อนนะได้มา สีทองกำลังตั้งท้องแล้วมันโดดหนีออกจากบ่อนะครับ นะครับหนีออกจากกรงห้องคลอดนะครับนะครับ เสียดายมากนะครับนะครับ เราเลี้ยงไม่ต้องซีเรียสนะครับ ว่าจะหนูพุกหรือหนูเพลงเนาะมันก็เป็นตระกูลพุกใหญ่เหมือนกันนะครับผม ลูกค้าเขาไม่ถามหรอกครับ ตลาดหนูเนื้อ ถอนขนออกมานี่ขาวจั๊วเหมือนกันครับ กินได้เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นในตัวหนักโลแปดโลเก้าเกือบสองโลอะไรเงี้ย ที่ผมโพสต์ให้ดูอะไรเงี้ย บอกว่าเออเนี่ยมันมีหนูขนาดตัวโตขนาดนี้จริงจริงๆนะ แต่แต่ว่าตลาดที่แท้จริงนะครับ ตลาดที่แท้จริง ลูกค้าเขากินก็ตัวประมาณสักสี่ขีดห้าขีดหกขีดเจ็ดขีดเนี่ย ทางอีสานก็ประมาณหกเจ็ดขีดแปดขีดเอาไปอบโอ่งนี่กำลังอร่อยนะครับ นะครับ ฟาร์มผมจะเน้นเป็น ตลาดหนูเนื้อเป็นหลักนะครับนะครับผม นะครับ ตลาดหนูเนื้อเป็นหลักเนาะ นะครับ เพราะว่าถ้าขายพันธุ์ไม่ได้เราก็ยังมีตลาดหนูเนื้อรองรับอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็ตลาดพ่อแม่พันธุ์ก็จะกลับมาบูมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อก่อนซบเซากว่านี้ครับ เมื่อก่อนนะครับ หลังจากอ่า อ่าของพี่หนุ่มฟาร์มมีตังหนูนาโคราชนะครับ ที่เขาออกหนูอบโอ่งอะไรนะในรายการ อ่าหม่อมพันธุ์แดกออกไปออกรายการอะไรเงี้ยครับ คนก็เริ่มสนใจหนูอบโอ่งอะไรมากขึ้นนะครับ นะครับ คนก็เริ่ม สั่งซื้อหนูเนื้อเยอะขึ้นนะครับ นะครับ คนก็สั่งซื้อสั่งกินเมื่อก่อนผมก็ขายทั้งหนูอบโอ่งทั้งหนูชำแหละนะครับเมื่อก่อนนะครับ หนูหมดนะครับ ส่งไปทั้งเกาหลงเกาหลีส่งไปลาวก็มีนะครับนะครับผม หนูหมดครับ <laughs> นะครับ อย่างทั้งอย่างเช่นถ้าใครอยู่โคราช อยู่โคราชอะไรก็ไปดูงานที่ฟาร์มพี่พี่หนุ่มมีตังหนูนาโคราชได้เลยนะครับ นะครับ ที่แกก็รับซื้อหนูเนื้อด้วยนะครับ อย่างเช่นถ้า อ่าถ้าอยู่ชัยภูมิก็ไป ศึกษาดูงานที่ของ อ่าพี่เป้นะครับ รวมทรัพย์ฟาร์มชัยภูมินะครับผม อันนี้พี่เป้พี่หนุ่มก็เป็นที่ปรึกษาผมนะครับ ก็ติดต่อซื้อขายหนูกันประจำครับ พี่หนุ่มอุดหนุนผมทีละร้อยโล พี่เป้ ก็อุดหนุนผม อ่าทีละร้อยโล แต่มีให้พี่เป้แค่ห้าสิบโล ผมก็อุดหนุนพี่เป้ก็ประมาณรวมๆกันร้อยกว่าโลแล้วนะครับ ทั้งหนูอบโอ่งแล้วก็แล้วก็ หนูแปรรูปอะไรครับนะครับ ก่อนที่หนูผมขาดก็เอาของพี่เป้ส่งไปเกาหลีนะครับนะครับผม นะครับ นะครับ ตลาดหนูอย่าเลี้ยงคนเดียวนะครับนะครับ อย่าเลี้ยงคนเดียวเราควรเกาะกลุ่มกันไว้นะครับนะครับ ของผมนี่ผมกำลังสร้างทีมงาน ในพื้นที่ในเชียงรายและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ให้ให้เหนียวแน่นนะครับ เพราะว่าผมจะเป็นจุดจุดรับซื้อให้นะครับนะผม ถ้าราคาไม่แรงถ้าราคาโอเคตกลงกันได้เงี้ยผมรับซื้อให้นะครับเพราะแถวบ้านผมก็รับซื้อร้อยสามสิบร้อยสี่สิบนะครับขายร้อยห้าสิบร้อยหกสิบนะครับหนูชำแหละก็โลสองร้อย นะครับสองร้อยสองร้อยยี่สิบนะครับนะครับ เพราะว่า แถวบ้านผมนี่คนไม่ค่อยนิยมเหมือนทางภาคอีสานนะครับ ผมก็ลูกหลานคนอีสานนี่แหละครับ ยายก็อพยพมาจากกาฬสินธุ์นะครับนะผม นะครับ ส่วนพ่อผมก็แยกทางกับแม่ผมก็พ่อก็ไปอยู่หนองคายนะครับนะครับ ผมก็นานๆเวลาปิดเทอมผมก็เมื่อก่อนก็ไปเที่ยวหนองคายประจำนะครับนะผม ไปเรียนที่ปวสที่อุดรสองปีครับเมื่อก่อนนะครับนะครับ แล้วค่อยกลับมาทำงานที่เหนือนะครับนะครับผม ผมพูดได้หลายภาษาครับทั้งเหนือกลางอีสานใต้พูดได้หมดนะครับผม นะครับ ลูกค้าติดต่อ อ่า คุยงานคุยภาษาอะไรผมพูดได้หมดนะครับ <laughs> นะครับ พูดได้เป็นแต่ภาษาคนนะครับบ้าบองๆนะฟาร์มผมนะครับ ผมก็เน้นเน้นแบบ เลี้ยงแบบอ่าแบบลดต้นทุนนะครับ อาหารก็ใช้เองนะครับ อัดใช้เองหมด มันกินหมดนะครับ กินหมดแล้วก็เดี๋ยวก็ ก็จะอัดให้มันใหม่นะครับนะครับผม ก็จะอัดอัดให้มันใหม่นะครับ นะครับ ระบบน้ำก็เนี่ยเป็นข้องงอเหล็กนะครับนะครับ มันจะแห้งนะครับ แบบนี้จะแห้งเลย จะทนทานนะผมว่านะยุ่นแบบนี้นะครับ จะทนทานดีนะครับนะครับผม นะครับ ก็ นะครับเลี้ยงเลี้ยงยังไงก็ได้เลี้ยงให้มันง่ายๆลดต้นทุนนะครับ เราจะได้กำไรเยอะขึ้นนะครับผมนะครับ ก็สนใจอยากเลี้ยงหนูก็ปรึกษาได้ฟรีครับ มาดูงานที่ฟาร์มก็ยินดีต้อนรับนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ อ่าเอาไว้เป็นแนวทางเนาะสำหรับมือใหม่นะครับเนาะ อันไหนดีก็เอาเก็บไปใช้นะครับ อันไหนไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟาร์มหนูพุกยักษ์เชียงรายนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้นะครับสวัสดีครับ